เฮ้ย เอาไปไม่ไว้ไม่อยู่ ไม่ไม่ เออเออ เออ เออชักโครกก็ไม่มีเออ เออ ไม่มีไม่อยู่ทั้งนั้นฮะอ่ะโนบิตะ
ฮะอะไรอะไรมีอะไรงั้นเหรอ
ยุ่งกันดิยุ่งกันดิโนบิตะนี่ตัวนายน่ะเริ่มดำขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มจะกลายเป็นเงาขึ้นทุกทีแล้วนี่
อะไรกันนะ
ถ้าไม่รีบแล้วก็นี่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 ถ้าเป็นโนบิตะแล้วก็ต้องซ่อนตัวอยู่แน่ๆเลยนี่มันบ้านของนายเองต้องพอจะเดาได้บ้างสิ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ
เงานั่นน่ะค่อยๆกลายเป็นโนบิตะตัวจริงแล้วนิสัยก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเจ้านั่นน่ะมันต้องทำอะไรอะไรอย่างที่โนบิตะทำอยู่เป็นประจำแน่ๆเลย
ปกติแล้วฉันจะนอนอ่านการ์ตูนเล่นอยู่บนชั้นสองนะ
เหรออ๋อ ไปดูไปดูไปดู เจ้าอ่าอยู่จริงๆด้วยฮะ กลับมาเป็นเงาของโนบิตะตามเดิมได้แล้ว
ไม่เอาหรอก เออพูดได้ด้วย
คงจะเริ่มฉลาดขึ้นแล้วสิเนี่ยต้องรีบจับตัวออกมาเอาไว้ได้เลย
อืมดีละ
อยู่ไม่อยู่ไม่แต่ว่ายังอยู่เฮ้ยจ้าเออ
ทางนี้ทางนี้เออเยอะอีละ
โอ้ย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 ไหนละ ใช้นี่ดีกว่า ไม้กาวดักจับเงาใช้นี่จับเอาไว้เลย ทำไปดูดิฉันจะไปตามทางนี้นะ
อืมฉันจะไปทางนี้เอง
ไปเลย
โอ้ยแป๊บแป๊บ
เฮ้ย
ที่น้ำโคลนน้ำโคลนนี่นะโอ้ย นี่ตัวฉันเองฉันตัวจริงๆตัวเป็นๆ
อ้าวอ้าวนี่นี่ดูจริงเหรอตัวจริงเหรอ อ่ะแล้วทางนี้ก็เงาเหรอเนี่ยฮะเอามา
ใช่เหรอ
โนบิตะทำอะไรอยู่นะ
ขอโทษค่ะแม่เอาไว้ผมจะให้แม่ดูทีหลังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว นายน่ะเหมือนเงามากยิ่งกว่าเมื่อกี้นี่อีกอะ
ไม่เอานะ
เฮ้ยอยู่ไหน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 
อีกไม่นานก็จะสลับตัวกันแล้ว
อ่ะจับตัวให้ได้ดิ
เรื่องอะไรจะให้จับ
เอ้ย
เอ้ย โดนหลอกเขาเต็มๆจนได้อะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย มีไหมมีไหม มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นั่นนะสิเข้าไปอยู่ในเงามืดตื้อๆก็เลยดูไม่ออกสักนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยอีกไม่นานมันก็จะหมดเวลาแล้วสิทำไงดีเนี่ยโอ้ย
ทำอะไรสักอย่างนึงสิ ตัวฉันกำลังจะกลายเป็นเงาอยู่แล้วส่วนเงาก็จะกลายเป็นตัวฉันแทนอ้ายเป็นแบบนั้นฉันไม่ยอมหรอกนะ
ตัวเอะอะอะไรกันอยู่ได้ คราวนี้หนีไม่พ้นแล้ว
เฮ้ยฮ่าจริงสิ ช่วยดูต่ออีกหน่อยเถอะนะครับเอาตรงที่แสงแดดส่องถึงเลยนะครับแม่
ตรงที่แสงแดดส่องงั้นเหรอ โนบิตะให้ตายสิคนอย่างลูกน่ะทำไมถึงได้
ร้อนชะมัดเลยโดเรมอน
แย่จริงๆเลยทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้ฮะ
เอาเลยดูเลยดูเลย อ่ะนะรบกวนด้วยนะครับดูไปเลยดูไปเลย
ทำบ้านสกปรกเลอะเทอะไปหมดเลย
ตัดครับครับ
พอแม่จะดุเขาหน่อยก็รีบหนีไปทันทีวันนี้แหละยังไงก็จะไม่ดูเถอะจะจัดการขั้นเด็ดขาดเลยถึงจะจับตัวให้ได้เลยนะไม่รอดแน่
เฮ้ยเอาละเอาละได้เรื่องแล้ว
เออฮะ ฮะ
ฮะ
ได้เรื่องแล้วได้เรื่อง
เออ เออ
ฮ่า ฉันนึกได้ว่าถ้าเป็นเงาของโนบิตะแล้วก็น่าจะแพ้เงาของแม่นะ ให้แม่เงาจัดการ